สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วมามื้อนี้มากินยำค่ะ ยำปลาร้ารวมมิตรนะคะ ก็คือมีกุ้งมีหมึกมีหมูยอยำรวมมิตร แต่ว่าเป็นยำน้ำปลาร้านะคะ เห็นไหม มีหมึกนะคะหมึกกระดอง มีกุ้ง มีหมูยอนะคะเห็นไหมคุณน้ำมันเนี่ย น่ากินไหมคะ ดูค่ะ ดูดูดู ยำค่ะยำมาค่ะ สูตรใครก็สูตรมันสูตรติ๊กต่างหากนะจ๊ะมักไผมักมันมักอีฉันต่างหากเนาะ ไปค่ะ ไปกินยำกันนะจ๊ะมามาค่ะ มาจ้ะมามาเทใส่จานกัน เห็นไหมยำค่ะยำ ยำทะเลรวมนะจ๊ะแต่ว่าเป็นยำปลาร้านะจ๊ะ ไปค่ะ ไปกินนำกันเลยที่นี่ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เลิกงานมากก็อยากอะไรที่จวดจวดจัดจ้าดนะคะ แต่ก็ขาดปลาร้าบ่ได้ นะคะ มีหมูยอมีหมึกมีกุ้งนะคะ นะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เนาะ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูยอนะคะ มีจุ้งจุ้งค่ะจุ้งนะคะ <laughs> กุ้งแช่แข็งดอกค่ะเพื่อนๆบ่มีกุ้งสดกินนำเขาดอกค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยจ้ะ ยำปลาร้านะจ๊ะยำปลาร้ายำน้ำปลาร้านะจ๊ะยำกุ้งหมึกแล้วก็หมูยอนะคะยำรวมเนาะมาค่ะ มากินด้วยกันเลย มาจ้าจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วมากินยำรวมกับแซ่บแบบมัมนะคะนี่ค่ะยำน้ำปลาร้านะคะเนาะไม่ใช่ยำแบบว่าไม่ใส่ปลาร้าแบบเขาเรียกว่ายำอะไรยำน้ำปลาร้าหรือเปล่า มีหมึกมีกุ้งมีหมูยอนะคะนี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันเลยค่ะ แซ่บๆอย่าบอกใครเลยจ้า อยากบอกว่ามันแซ่บมากนะคะมักไผมักมันมักอีฉันต่างหาก ติ๊กก็มีข้าวปุ้นนะคะ แก่เผ็ดเนาะนี่มีข้าวปุ้นแก่เผ็ดนะคะ แล้วติ๊กก็มีสลัดแก้วแล้วก็แตงกวานะคะ ผักเนาะ มาจ้ะมาทานด้วยกันเลย สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ววันนี้ติ๊กมาทาน ยำค่ะยำรวมนะคะ มีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มี ป่นยังล่ะ หมูยอนำนะคะยำน้ำปลาร้านะจ๊ะ มีข้าวปุ้นแก่เผ็ดกินแก้มเด้อจะเด้อมากค่ะคำแรกแหกหมาน มากินนำกันเด้อจ้ะทุกท่านจำน้ำค่ะ แซ่บมาก แซ่บเวอร์ สดงาม มีสลัดแก้วนะคะ เป็นผักแกมเนาะ ก็อย่าใส่มือเด้อค่ะเด้อ ปลาหมึกค่ะ ตัวใหญ่ๆ แซ่บๆ อร่อยมาก กุ้งค่ะ กุ้ง มาเด้อจ้ะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งสหรัฐอเมริกา มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ หมูยอค่ะ ติ๊กบ่มีหอมเปรย์นะคะ เนาะ ก็เลยบ่ใส่ ฟินมาก กุ้งค่ะ บ่กินข้าวแต่ว่ามีข้าวปุ้น <laughs> เยอรมันร้อนนะจ๊ะช่วงนี้นะ ปลาหมึกค่ะ หมึกกระดอง แซ่บ หมึกกระดองเด้งๆอร่อยมาก หมูยอค่ะ แซ่บเวอร์ บ่ได้ยำให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ กุ้ง จุ้งจุ้ง อร่อยมากเลยคุณ แซ่บสุดๆ เผ็ดนำ <coughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ติ๊กจะฝากไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่าคลิปจะยาวไป เดี๋ยวจะขอทานต่อให้เสร็จเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืม ลืมบอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆของติ๊กด้วยนะคะ ใครที่มาหาติ๊กแล้วเดี๋ยวติ๊กกลับไปหานะคะ ใจเย็นๆเนาะ ไปแน่นอนนะคะ แต่ไปช้านิดนึงเนาะ มาค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย